มาทางนี้ คือฮ้อนวูบวาบบาเดียโรดพี่น้องเอ้ย แม่นพี่ช้างอันนี้ อ่าอันนี้บ่อระบายบ่แม่ ฟองระบายลมบ่นี่ สบายดีเนาะ
มาจะโดนแล้วบ่
ฮะ
มาจะโดนแล้ว
มาแตะโดนเติบแล้ว อ่า ไปอยู่ไสมา
อยู่ในกรงอะนะ
อยู่ในโกน
บ่แม่นน้องอยู่ในกรง
ฮะ
อยู่ในกรง
อยู่ในโกง โกงเฮือน
มาแต่เบิ่ง TikTok กันนะ
พระสารอดเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องน้องออกหม้อก่อน
เอาออกมาออกมันออกหมอ
ออกหม้อ
สี่โมงเราไปจักพี่น้องเลยเนาะ เอาไว้สองแสนเด้อ ไปซื้อตะปูเนาะ
โดย โดยขอบใจ
ไว้พอจะซื้อตะปูเด้อ
โดย
พี่น้องเลยเป็นเราไปจักอันนี้เนาะ
<laughs> จากแล้ว
ดวงมักนอนเว้นในดวง <laughs>
<laughs>
เหมือนลมบาวเด็กไปจักนี่เนาะ
บ่ได้เดี๋ยวนี้น้องเข้ามาก็นอนแล้วนะ
เสียงหมากกะโหลงงัว เสียงหมากกะโหลงควาย พี่น้องเอ๋ย อยู่ตามเดินหญ้าเขียวขจี อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ผลพืช อ่าหมากกไม้กกตอกพี่น้องเอ้ยวิวทิวทัศน์ อยู่ทงไฮ่ทงนา เอามาฝากให้พี่ให้น้องได้รับได้ชม ผู้ที่เพิ่นเคยยังบ่ได้ชมอยู่ทางอื่นทางไกลได้ชมแต่รถล่างตึกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปคลิปนี้ทางบ่าวบุญสาละวันมาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญสาละวันก่อนจะออกเดินทางเมื่อ ก็ได้แวะเข้ามาทางบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพอดีมามื้อนี้เนาะ ได้ซื้อผ้ากระจาด หรือว่าผ้าไม่เหี้ยมาแอมผา เฮือนให้กับน้องนาง บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปยังพี่ใจดีจากฝั่งไทย ที่เพิ่นได้รับได้ชมคลิปในมื้อนั้นที่เขามากับเบาเชียงว่า เพิ่นต่อเติมแต่ว่า ผา แอมยังบ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสีแอมผาไม้ชะละช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ่ค่อยดีทางอ้ายเพิ่นก็เลยขอเป็นผากระจาดก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ที่ถามทางน้องนางก็โอ้ยจำนั่นบุญของน้องแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยดีกว่าเอาผาเก่า เฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เราจะเอาผาเก่าเฮือนนี่ไปแอบนี่เนาะ อ่าทางพี่ก็เลยว่าโอ้ซื้อให้เพิ่นใหม่ซะบ่บุญว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่นั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่เจอพี่ใจดีจากฝั่งไทย เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจากสดสวยทางครอบครัวน้องนาง วันนี้ทางบุญก็แก่มาเรียบร้อยเนาะทางลุงจันทร์ อยู่รถอยู่ล่างของพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน เนาะ พบพอพบเจอกันอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสวนผักสวนหญ้าของน้องนางเต็มไปด้วยกก หมักพริกหมักพายหมักถั่วหมักแตงผักนางตอกนางตูพี่น้องเอ้ย อ่าพร้อมไปด้วยกกหมากคุงเนาะ อ่า ต้นมังคุงหมักห้อยพี่น้องเอ้ย ที่ทางลุงจันทร์เพิ่นมาปลูกเพิ่นเห็นละบ่ อ่า เบี้ยมังคุงเพิ่นใหญ่ละได้พี่น้องเอ้ยเออ ผ่านมาทางนี้ คือฮ้อนวูบวาบบาเดียโรดพี่น้องเอ้ย แม่นพี่ช้างอันนี้
นึ่งข้าว
อ่าอันนี้บ่อระบายบ่แม่ ปองระบายลมบ่นี่
แม่น
โอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายที่มันบ่มีประดานนั่นเอง
สบาย ฮะ
ว่ามันบ่มีประดานลาแพนนั่นแอเมา
มันมีเพดานแล้วแพทแอมบ่
แน่แต่แพบัดแอม้
โอ ยเปิดพลังกั้งออกมานั่งสุกงกสวัสดีเด้อคกสากกระเบือบ่ทันละใดว่าซั่น <laughs> โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เอาจะได้แม่อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแห้งอยู่
อยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ
โดย
อ่า ฝนตก หัวหลายอยู่บ่ทางเฮือนทางซานทางนี้เนาะ
แม่นหัวตัน
เอ่อใช้ว่าสิม้างคั่นน่ะม้างบ่
อ้าวแม่มั่งบ่มีบอนเสียกินได้ลูกบ่มีตะไคร้เด้มันบ่มีเงินครัว
อ๋อเฮ็ดอยู่นี่เป็นตะไคร่เนาะ
แม่น
เออคือว่าสิม้างพาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นบ่ซั่น
มันบ่มี แม่น
เออ
มั่งมันบ่มีเงินครัวสิเฮ็ดกินเด้เงินครัวแม่ยังบ่ได้เด้
โดย โดย อ่าโดยโดย
เลยไว้นี่
อืม มื้อนี้น่ะทั้ง ลูกได้ซื้อผักกระจาดมาให้เด้อ
โดย
อ่าว่าให้น้องนางเพิ่นแอ้มองหาแหละ
โดย
อ่าแอ้มองห้องเพิ่นกออกมาน่ะ บอนพอสินอนบ่บ่อนน่ะ
บ่อนเช้านางกับเช้ามอมแหละ
เออ โดยโดยเจ้าบ่ได้ไปนอนเฮือนใหญ่บ่ซะ
มันบ่มีบ่นอนลูกห้องส่วนทางในกับสาวนางกับสาวมอม ส่วนทางนอกกับน้องแต่ละคนไปได้เต็มเลย
เออ อ๋อพ่อกับแม่ก็นอนนี่ก่อนเนาะ
มันบ่มีบ่นอน โดย
อ่าเอาเอาสาพี่น้องเอ้ยยามฝนตกแห้งก็ไปซ่อนอยู่พุ่นเนาะ
บ่ต้องแอ้งกันนอนอยู่นี่บนเปียกกับเปียกบนบ่เปียกกับแมรี่บนบ่เปียกหั่นแหละ
อ้าวคือบ่ไปซ่อนไปซ่อนอยู่เฮือนใหญ่พุ่น
อยู่ในนี่แหละ
<laughs> โดย อ้าวพี่น้องกำลัง อ่านึ่งข้าวแรงเนาะ
แม่น
ควันกลุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยใช้แต่ทางลูกสาวไปทางใดสั่น
นอนลิ้นโทรศัพท์ยืนนั่น
ห่าน ใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ผู้สาวนี่เนาะ เบิ่ง เฮ็ดหยังอยู่ผู้สาวนี่นอนเว้นบ่หรือว่าจังใดหือ <laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็บอนตากหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ย ที่ว่าพ่อได้ เลี้ยงชีพหรือว่าพ่อได้เลี้ยง อ่า ครอบครัวเนาะตากแห้งไว้พี่น้องเอ้ย คนกลุ่มกลุ่มอยู่ อ่า เจ้าเห็นแล้วบ่
ยังก็
เบี้ยอีหยังเจ้ามาปลูกไว้เฮือนสวนของนางน่ะ
มุนเลยด้วย
โอ้จะมันออกหมากออกดอกไปแล้ว
แม่นบ่บ่แม่น
<laughs>
ต้นมะม่วงมะฮุ่งเราต่างหากน่ะ
ฮะ
มันคอยเอามาให้เรานี่เราลกถิ่มไปแล้ว
แม่นบ่
เออ
แม่นบ่น้องนาง อ่าลงมาพี่ลงมาพี่
<laughs> เลย สบายดี
อ่าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม โอ้ ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย น้องงามเอ้ยบ่แม่นน้องนาง น้องนางข้างหนาว สบายดีเนาะ
มาจะโดนแล้วบ่
ฮะ
โอ
มาจะโดนแล้ว
้
มาแตะโดนเติบแล้ว
อยู่ที่ไหนนี่
อ่า ไปอยู่ไสมา
อยู่ในกรงอะนะ
อยู่ในโกน
บ่แม่นน้องอยู่ในกรง
ฮะ
อยู่ในกรง
อยู่ในโกง โกงเฮือน
อยู่ในกรง
<laughs> มาแต่เบิ่ง TikTok อะนะก็เลยบ่ได้รู้จักสบายบ่
ฝนตกพากันอยู่ในเฮือน
อืม
โดย
อ่าโทษพี่น้องเลย
ได้เฮือนงามเลยนอนเผาแต่เฮือน
อืม
โอ้ย
บ่ได้ไปทางใด
ผู้สาวก็ได้
อืม
บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
บ่แบบว่า เขาว่ามื้อนี้ฝนลมมาเด้ฝนลมฝนพายุมาน้องก็ว่าอยู่เรือนหั้นนะ
อืม โดยโดยใช้ทางสะพอเพิ่นบ่ได้อยู่บ่
พอเพิ่นหาก็มาแต่ป่าหั้น
แล้วก็เราได้ผ่านมาจากที่นี่คือเบรก
อืม ขึ้นเฮือนแล้วบ่
แม่น
โดยหาก็ขึ้นเรือนเดี๋ยวนี้หั้นนะ
อ๋อโดยโดยไปซะ
เราก็ลงมาแต่ภู
ให้พ่อเจ้าเอาผ้ากระจาดลงก่อนเนาะ
โดยโดย
อ่าพอดีเอาผ้ากระจาดมาให้วันนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
มาแต่โกน
มาตะโกน
บ่แม่น
โกน
สบายดีเด้อตู่พ่อเด้อ มามาแต่ไส มีอาหารป่ามาบ่คือเฝ้ากันเทือนแท้นี่ อ่าลงมาเบิ่งหั่น
ได้ผ่านบ่
ได้พานมาประจัก
ได้พัน
สิ้นผ่านจัก
ได้ชิ้นพานหมูป่ามาประจัก ได้อาหารป่ามาบ่อาหารป่าเราคืออิหยังพี่น้องหน่อไม้
อาหารอาหารผ่านแล้วนี่
<laughs> อาหารพานเนาะอ่า ลงมาพี่ก้อนมาเอาผ้ากระจาดลงไปมาก่อนเฮาซื้อผ้ากระจาดมาให้
ยาปีกายยังปิวไปเลงไปเลงอยู่ ลงเด้อ
อืม อ๋อจบพี่น้องเอ้ย อืม ยังบ่ปิวไปอยู่เนาะคือบ่ถอดถอนออกก่อนน่ะ
มันมันยังแน่นเด้
มันยังแน่นที่ถามมันหลุดบ่
โดย ตายมันหลุดออกเองค่ะนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องมันสิตกใส่ปิวไปเพิงเพิงใส่คน อ่า
ให้เขามาหามลงก่อนก็ได้
อืมมาซะเนาะฟัง
เอาเด้อเด้อ
อ่า เอาทางลุงจันจับกล้องให้เดี๋ยวให้ทางน้องนางใส่งานน้องนางก่อนไป
งานน้องนางนี่
อี อืม อ่ะ เอาไปใช้บัตรนี่
เด้อ เห็นตำมือได้
อืม ไปตารางเลยวะหรือว่าไอ้คุณ ฮะไปใช้เพาะ
เนี่ยไปกองล่างก็ได้
ข้างล่างเลยเนาะไปสารอดเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องน้องออกหม้อก่อน
เอาออกออกออกมันออกหมอ
ออกหม้อ
บอกเนาะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว
คนไหนมันจะบอกกลับกัน
อืมเอาออกหมอ หมอออกหรอวะ
เอาเข้าไว้วันนี้เลย
เขาก้อนเจ้า
ตันเลย
อืม ปึ๊บ
ตอนนี้ก็ได้
เอาเขาอีกมันถือฝน
ไปตาม นี่เงินซื้อขาเจล่าไหม
อืม เอาแผ่นชลาแล้ว ผมมีเงินพี่น้องงบบ่พอเนาะ เอาตัวนี้ก่อน ไป ปึ๊บ อืม คือสีเหลือเลยหรอกเนาะ
เลย
เหลือแล้วเนี่ยมันแค่ห้องน้อยๆนึง เหลือก็ไว้นี่แหละ เฮือนน้อยเฮือนครัวเจ้านี่เด้อ บอลข้างหน้ามองแม่เมียเจ้าหนึ่งเข่ามันยัง จึงเฟืองอยู่
มานั่งขึ้นเลยครับ
อืม
อืม
เอาสองเลยสองเลย ไป ฮึบ
มีเรื่องอะไร
อืม มุนครับ ฮึบ อืม ก่อนกลับบ้านพี่น้องเอ้ย เลาะมาเลยบาทนี่ นี่เป็นแบบเวลาครับ สี่โมงแล้วไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอเคเนาะ ฮะพี่น้อง ทางจันทร์ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่า เอ้า ยังคือเก่าเนาะอันนี้น้องน้องยังเกาะ น้องร้อย พาเบาจันมาเบิ่งเฮือนจะเด้อเบิ่งเฮือนงามจะเด้อ นี่ไปพาเบาจันมาเยี่ยมเฮือนจะเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย ใช้เฮ็ดหยังแน่น้องนางมื้อนี้เจ้า หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำคือให้แม่หนึ่งเฮ้อ
อืม
<laughs> โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ
โดย
อ่าบ่ได้เข้ามาดนแหละ มันคิดฮอดบ่จักเนาะ อืม
สงสัยแหละบางทีเพิ่นก็คิดว่าซุมอ้ายสิแจกขนมหั้นนะ
อืม อ่าคิดว่าข้อยสิแจกขนมบ่
โดย
ผมมีขนมแล้วไปแจกหมู่บ้านอื่นบ่แล้ว
อืม
อ่าเฮ็ดไหนอยู่ดีไม่แห้ง
โดยอยู่ดีมีแฮง
สุขกายสบายใจ หืสบายใจอยู่บ่
โดย
สบายใจอยู่ <laughs> อ่ามาในลูกนี่คือว่า อ่าใครกว่าลูกก่อนอยู่พี่น้องกันเนาะมาลูกก่อนเพิ่นกำลังมาแต่
หาละไม
หาหน่อไม้ก็นุ่มมุมเมาแน่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเนาะ
โดย
อ่าอยาก พุงพิงแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอาสามมื้อนี้ทางบุญซื้อมาให้ หกแผ่นเด้อ
โดย
คือสิเพียงสิพออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม พออยู่หั้นนะ
อืม น่าจะเหลืออีกเหลือก็มามาแอมหม่องนี้เด้อ
โดย
หม่องพักกินไข่เจ้าเมื่อกี้ก็เห็นจุกปึงอยู่ อ่า มีแต่ให้พ่อเจ้าและเฮ็ดเด้อ
โดย
อ่า อืม พวกตะปุงตะปูหยังกับมีอยู่บ่เด้เนาะ
อืมตัวผู้บ่มีอะนะ
ตะปูมีบ่
โดยหมดที่ตอกเอาแล้วหั้นนะ
อ่าใช้ผ้ามันบ่วุ่นยางไปเบิ่งเบิ่งฮะ อืม นี่พี่น้องเลยไปยัง นี่บ่
โดย
โอ้ยประมาณสามแผ่นก็พอแล้วนี่สี่แผ่นเนาะ
เออ
ตะปูนี่บ่มีเลยบ่พอ ตะปูตรงตะปูตอกบ่มีบ่
ถ้าขายมันแห้งกันแล้ว
ฮะ
ถ้าขายน้อยแห้งกันแล้ว
ถ้าค้าน้ำไม้แห้งนี่ก่อน โอ้ย อ่าอ่าอ่าเมื่อได้สิได้ขายน้ำไม้แห้งนี่ บ่น้องนาง
หน่อไม้แห้งก็ยังบ่ได้แห้งหั้นนะ
ยังบ่ได้แห้งอยู่
โดยหักกะตากเมื่อคืนนี้
อืม
เดี๋ยวไปหาเมื่อวานนี้ได้แม่ไป
เดี๋ยวเขาจะเอาเงินไว้ให้เด้อไอ้เด้อ ไว้ให้น้องนางนี่แหละ ให้เจ้าไปซื้อตะปูมาเฮ็ดรถเด้อ
สร้างมาบ่แต่เฮือนเมียบ่
ฮะ
ว่าสร้างมาแล้วบ่แต่เฮือนเมียบ่
สร้าง
บ่ถามเบิ่ง
อ่า
โอ้มาแล้ว
เฮ็ดนี่ต้องจ้างสร้างนะอีกบ่ซะ
หรือว่าเอาสร้างเพิ่นได้เฮ็ดนี่เด้ก็เลยแบบว่าท่าเพิ่นหั้นนะ
อืม เฮ็ดให้มันก็พอเจ้านี่บ่
โดยเฮ็ดกับพ่อน้องนั่นแหละ
อืมต่างหาต่างกันนี่บ่
โดย
ต่างหาต่างว่านกันเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดย มีแต่บุญสิเอาเงินไว้ให้ซื้อตะปูหั่นแหละเนาะ อ่า ไว้ซื้อตะปูพี่น้องเอ้ย ปูนี่คือสิ อ่ะเอาไว้สองแสนเด้อ ไปซื้อตะปูเนาะ
โดย โดยขอบใจ
เอาไว้พอจะซื้อตะปูเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย มาตอกใส่นี่แหละมันพอบ่มันพระเสื้อผ้าเจ้าก็ตากอยู่หั่นบ่
หรือว่าเสื้อน้องตากอยู่หั่น
หื
ตากอยู่หั่นเดี๋ยวฝนตกเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งหั้นนะ
อืม วันนี้เจ้าสิมานอนอยู่นอกบ่บัดนี้
บัดนี้ก็นอนอยู่นอกหั้นนะ
อืม
บางทีก็แม่เพิ่นไปนอนอยู่นอกน้องก็นอนคืนบ่อนเก่าหั้นนะ
อืม โดยโดยโดย อืมอืมอืม เอาแล้วจังว่ากันพี่น้องเอ้ย เนี่ยมาตีกันบ่
บ่ควายอันนั้นลงนาเพิ่นหั้นนะ
อืม
แบบว่ามื้อนี้เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านเด้
อืม ควายหลายเนาะเบิดคนควายในหมู่บ้านเนี่ยบ่
โดย แบบว่า ครึ่งหนึ่งทางนี้หั้นนะเลี้ยงอยู่นี่เบิดหั้นนะ แล้วภาคนั้นนี่เลี้ยงอยู่ภาคเซ
อืม อืม
แบบว่าควายหลายเด้ แบ่งกันเลี้ยง
อืม โดยโดย อืม เอาสาพี่น้องเลย นี่แหละเพื่อนน้องนางเนาะ อ่าถือว่าบ่ได้หัวบ่หยังเพื่อนคือเก่าเนาะ
โดย
ถ้าให้มาบุญถือเลขคือสิบ่ได้ถือดอก อ่าทางอ้ายเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่อ่าทางอ้ายเพิ่น ก็เลย อาสาซื้อให้คือเก่าเนาะ
โดย
ผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนให้เจ้าหั้นแหละ
โดย
อ้ายผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ช่วงนี้ก็มีภาระหลายอยู่เนาะแล้วก็ มีเวียกหรือว่ามี อ่าเคสต้องไปเนาะเราต้องใช้เงิน อ่าพี่ก็เลยซอยเพิ่นได้แต่ผ้ากระจาดก่อนเนาะ
โดย
ถ้าเป็นแผ่นไม้เชล่านี่ เพิ่นยังบ่ไหวเพิ่นว่าเนาะอ่ามีรายจ่ายหลายทางอยู่
โดย
อ่าเพิ่นก็จะซอยเจ้าผ้ากระจาดเอาเด้อ
โดย
<laughs> เออ มีแต่ว่าให้ช่างช่างก็พอเจ้าแอมหมดเด้อ
โดย
ทั้งประตูยังบ่ได้มีบ่
บ่มีหั้นนะ
เออยังประตูได้พี่น้องเลยเนาะ
ประตูก็มีแต่อันเดียวประตูอันนั้นนี่โลดประตูออกนี่โลดหั้นนะ แบบว่าทางนั้นไปน้องไปน้องบ่ได้เปิดเด้แบบว่าน้องอัดเลยทางนั้นหั้นนะ
อืม ประตูห้องตัวนี้บ่มีเนาะ
โดยบ่มี
อืม โอเคโอเค เดี๋ยววนสิเบิ่งก่อนเด้อ อ่าวนซื้อผักกระจาดมานี่เบิด หกแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ หกแสนก็ เป็นเงินบาทก็เท่าไหร่ล่ะพี่น้องเอ้ย เกือบพันบาทแล้วเนาะ เกือบพันบาทก็เงินมาบุญสามพันพี่น้องเอ้ย สามพันซื้อตะปูให้น้องนางอีก อืม พังเบิ่งแล้ววนคิดไล่เบิ่งถ้ามารอบหน้ามัน หาทางเบิ่งพวกประตูกับวงกบเนาะ
โดย
หาว่ามันสิพอบ่แล้ววนสิแก้มาให้เด้อถ้ามันพองบพอเด้อ
โดย
อืม กินหยังมื้อแลงเนี่ย
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
โดย บ่มีหยังกินหั้นนะ
บ่มีหยังกิน ฮะ
กินหน่อไม้จนสิเป็นดวงแล้ว
เป็นแล้วบ่จักอันนี้เนาะ
<laughs> จักแล้ว
ดวงมักนอนเว้นในดวง <laughs> แม่นลมบ่าวเด้อประจักนี่เนาะ
บ่ได้เดี๋ยวนี้น้องค่ำมาก็นอนแล้วนะ
แม่นบ่
โดย
โอ้แม่นบ่พี่น้องเอ้ย
ลมบ่าวบ่าวก็บ่มีจักคน
<laughs> อันนี้ว่าขี่รถปืดปาดมามันค่ำคืน อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยครับแต่ละมื้อก็คือเก่าเนาะไปหาหน่อไม้มาตากขายเนาะ
โดย
อืม
ตากขาย
อืม
มื้อวานนี้แม่ไปหาได้ถุงปุ๋ยหนึ่งหั้นเด้ แต่ว่าตากก็ยังบ่แห้งหั้นนะ
อืม เพิ่นก็มาหาซื้ออยู่บ้านคือเก่าเนาะ หาหน่อไม้กันเนาะ
โดย
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยมันก็มี เข้ามาน้องนางอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เฮ็ดเฮือนนะแอมพาให้พี่ น้องเบิ่งเนาะพากระจาดพี่น้องเอ้ยให้เฮือนน้องนางเพิ่นสิย้ายออกมานอกเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะพอได้ผู้บ่าวมานั่งเล่นแล้วก็ออกพุดมานี่ก็นั่งอยู่นี่เลยเนาะ
<laughs> โอ้ยผู้บ่าวดอกนะ
<laughs> แม่นบ่
โดย
โสดบ่
โสดคือเก่า
โสดคือเก่าเด้อพี่น้องบ่ เฮ้ยเนาะ อืม อ่าโอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็ไปไวมาไวเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหาน้องนาง อ่า แล้วก็สิออกเมื่อเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยยังสิเข้าไปหาทั้งน้องน่ะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราก็อยู่เรือนหั้นนะ
อยู่เฮือนบ่
โดย
อืม โอเคจ้ะเอามีแต่ให้ทางน้องนาง ตั้งมกตั้งใจเนาะขอบคุณทางพี่ใจดีพะแนผู้ผู้เก่าผู้เดิมเนาะที่ว่าเฮ็ดเฮือนในซ่านให้เจ้านี่แหละเด้อ
โดย โดย โดย
เพิ่นก็อยากชดช่วยต่อเติมห้องนอนข้างนอกให้เจ้า
โดย
เนาะ
โดย
อ่าโดยผ้ากระจาดหกแผ่นพี่น้องเลย
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตาเอ็นดูน้องหั้นเนาะที่ฝากเงินมาให้บ่าวบุญเป็นอันนั้นสะพานบุญให้น้องหั้นนะช่วยน้องมาตลอดน้องก็ดีอกดีใจหลายๆเนาะน้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีขอให้ยาวคนยืนจากนี้ต่อไป นอนหลับขอได้เงินหมื่นตื่นมาขอได้เงินล้านเงินแสนขอถึงถึงเลขรวยเงินเงินเงินเด้อแล้วก็ขอบใจบ่าวบุญนำเนาะที่เป็นสะพานบุญให้น้องแล้วก็มาเข้ามาเยี่ยมยามน้องหั้นนะน้องก็ดีอกดีใจหลายๆเนาะบ่มีหยังก็ตามได้เห็นหน้าบ่าวบุญแล้วก็น้องก็ดีอกดีใจหั้นนะโดย
เลย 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 โดย
ดีใจหลายๆขอมกขอบใจหลายๆเด้อ
โดยขอบใจคือการพี่น้องเลยเนาะ
โดย โดย
ห่วย ผมมีหยังก็ดีใจว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะ
โดยบ่มีหยังก็น้องก็ดีใจแล้วหั้นนะ
อืมเอาเอาสานอนดีใจคือกันพี่น้องเลย
โดย
เอาสำหรับคลิปนี้กับบุญกับบุญมีหยังหลายพี่น้องเลยมามอบพระกระจายให้กับน้องนาง แล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่ใจดีคือเก่าคือเดิมที่เป็นเหตุเทือนซ่านให้น้องนางนี่แหละเนาะจังได๋ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอมกขอบใจทั้งพี่ใจดีหลายเด้อขอให้พี่จงอยู่ดีมีแห้ง เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย ให้ฮอดให้เทิงเด้อพี่เด้อ สิไปเล่นไปเที่ยวตันใดก็ให้ มีความปลอดภัยเนาะเที่ยวให้มันม่วนๆสนุกสนุกเด้อพี่เด้อเนาะ <laughs> เอฟ ซี คือกันเด้อพี่น้องอ่าที่คอยคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจคิดฮอดคิดถึงน้องนางมื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาน้องนางเด้อยังโสดคือเก่าพี่น้องยังบ่มีไผ
โดย <laughs> ยังโสดคือเก่า
หาจักสิแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวรอติดตามปีสองปีนี้สิมีข่าวดีหรือบ่
อืม โสดคือเก่า
อ่าโสดคือเก่า
<laughs>
<laughs> ไปซะละพี่ละน้องเนาะสบายดี เอฟซี
โดยสบายดี
แน่ สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
โดย บ๊ายบาย